สวัสดีนะผมซังต้าเหมียว ผมเป็นแมวตัวน้อยๆนำโชค ผมจะนำพรโชคดีมาให้ช่องจีเนี่ย แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ ตามมาชมกัน
เปิดกล่องได้ค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ธรรมดา
ได้อยู่
สำหรับพรข้อแรกนะคะ ก็คือขอให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สำหรับสิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่สูง180อย่างพวกเรา
ถึงไหมถึงไหม
แน่นอน
ไม่ถึงสักคนบอกเลย
เช่นเราต้องนมเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ Make a wish ค่ะ
เฮ้ยง่ายง่ายอยู่ง่ายอยู่
ขอให้คุณสูง 180 ภายในคืนวันพรุ่งนี้ คุณและมีปัญหากับการแกะเลยกันนะคะ
มันเล็กครับมันเล็ก
หมายถึงนมเหรอครับ
กล่องนมอะใช่ครับ
ขอรวดเดียวหมดได้ไหมคะ
หมดนี่เลยเหรอคะ
เดียวได้ไหม
คิดว่าปริมาณน่าจะไม่เท่าเพื่อนนะคะ ที่ได้มาเนี่ย
เอาแล้ว เอาตายแล้ว คุณเลือกมาคุณรู้ใช่ไหมคะว่าคุณจะได้แลคตาซอยดูสีเสื้อสิคะ
125 มิลลิลิตรนะฮะ
ปริมาณ
ครับกล่อง
เชิญค่ะ
แกะยากเย็นค่ะ นมกระจือเบอรี่นะคะ
ปื๊ดเดียวค่ะปื๊ดเดียวฮึบฮึบ
ออกจมูกนะออกจมูก
คือแบบต้องบอกเลยว่าถั่วเหลืองเนี่ยน่าจะปลูกมาจากลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะ
อะไร
ฮะ ฮึบ
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
อร่อย
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็ซอย5 บาทผมก็เป็นแล้วนะ
เดี๋ยวผมเหนื่อยเกินเลยผมเก็บแรงไว้ก่อน ธรรมดามากครับอันนี้ยังเบเบ
ยังไม่ต้องเปิดกล่องนะกล่องก่อน คุณกันสลับกับคุณบิ๊กครับคุณโยสลับกับคุณเฟิร์ส
ถามแค่นี้
การพิเศษ
ถามแค่นี้
ให้คุณมานั่งตรงกลางกันทำไม
ใช่ ใช่ ใช่
เอาพร้อมแล้ว เปิดกล่องได้
ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยอันเนี้ย
สำหรับพรข้อนี้ของเรานะครับก็เพื่อให้ทุกคนสมองปราดเปรื่องเตรียมตัวต้อนรับปี 2024 นะครับผม
น้ำตาจะไหล
แต่ดูหน้าแต่ละคนก็ดูจะปลื้มปริ่มนะครับ
อร่อย
โอเค
ผมได้นะผม
เดี๋ยวต้องไปดูกันสักหน่อยว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เชิญรับพรครับคุณกัน
นี่คือหน้าพรีเซนเตอร์เข้านะคะ
อ๋อมีหาลูกค้าแบบนี้
หาลูกค้า
สำหรับที่เป็นเซลล์นะฮะ กินตลอดปีเลยนะฮะ ก่อนอื่นครับก่อนที่คุณวิกจะรับพรผมมีให้เลือกระหว่างหลอดเล็กกับหลอดใหญ่คุณวิกอยากได้หลอดไหน
ผมเลือกไม่ใช้หลอดครับ
ไม่ได้ ให้เลือกแค่2ข้อครับ
งั้นผมเอาหลอดเล็กแล้วกัน โหแค่เปิดเสียงมาก็
กรอกกันนะ
กระดูกคอกูหักแล้วมัน
ก่อนที่จะรับพรเนาะเหมือนบิ๊กเลยมีให้เลือก
ไม่ต้องเลือกแล้วมันเหลืออันเดียว
หลอดใหญ่คุณเลือกอะไรฮะ
ผมแล้วผมเลือกอะไรได้บ้าง
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไป
ต้องกินเลยใช่ไหม
ใช่ครับกินเลยครับผมดูดให้หมดนะครับ
ต้องหมดเลย
เลียฝาด้วยนะครับ เลียฝาก่อนครับเลียฝาก่อนครับ
ขอดูดก่อนแล้วกันแล้วค่อยเลียทีหลังเผื่อมัน ไม่ดีอ่ะ
กลิ่นเป็นไงบ้าง เทปนี้เทปพิเศษเนาะไหนๆก็มาแล้ว
พิเศษ
ก็กินได้เลยแต่ว่าของเฟิร์สเนี่ยก่อนที่จะกินอ่ะ ให้เปิดฝาเสร็จแล้ว ให้ดกให้หมดขวดเลย
อ๋อ
อมไว้ก่อน
อมมาด้วยนะ
อมแล้วกลัวด้วย เงี้ยแล้วก็กลืนแล้วก็กรองแล้วเงี้ย
จริง
หมดเลยแล้วต้องมีด้วย สรุปกูแกล้งใครกันแน่เลย
เดี๋ยวสำลัก
ทีเด็ดเลยนะ
อ้าวอร่อยเฉย
โอเคเริ่มโชคดีไปสูตรใหม่มาให้คุณเลยโดยเฉพาะ
ต้องกลัวด้วยใช่ไหมโอ้โห
เงี้ย
อืม
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องเรียนเลยเหรอ
เรียนเลย
ไม่ ไม่มีอะไรเลยได้ครับ
Nice.
ไปได้ยินเสียงแล้ว
โอเค
โอ้ยได้สีได้เฟิร์สมึงดังแน่
เดินเปิดกล่องได้เลยค่ะ
อ้าวเฮ้ย ตึงอยู่นะ
สำหรับพรข้อนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณทำให้สดใสเปล่งปลั่งเนาะของในกล่องก็จะมีตามที่เห็นค่ะมีคอลลาเจนแล้วก็น้ำมะเขือเทศอีก3แบบ แล้วแต่คนชอบนะคะ ชอบกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบไหน ช่วยบำรุงผิวพรรณของเพื่อนๆนะคะ ก็เชิญรับพรได้ค่ะ
รบกวนเรียกรถพยาบาลรอเลย
ค่ะเชิญรับพรได้ค่ะ
โอเคครับ
ก่อนอื่นนะคะ แกะกล่องแล้วก็อยากให้ค่อยกินแบบช้าๆ
กินช้าๆเลยนะ
ส่วนผสมที่มีทั้งหมดในกล่องค่ะ
โอเคครับ เฮ้ยแต่อันนี้บอกก่อนนะไม่เคยกินนะรสเนี่ยว่าน่าจะโอเคอยู่ไม่เคยกินเลย
ปกติ
ครั้งแรก
กินแบบไหนแบบปกติใช่ไหม
ปกติไม่กินเลยครับใช่ครับไม่กินเลย
เยี่ยมเลยนะ
อยากให้ค่อยๆชิมทีละนิดนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญรับพรได้ค่ะ
ค่อยๆชิมใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ครับโอ้
ใช่ค่ะ
ต่อหน้ากล้องเลย
เอาเขย่าเขย่าของคุณพบได้เป็นอะไรคะ
โอ้โห ดอยคำน้ำมะเขือเทศ 100% นะครับ 100%ไม่มีเจือปนเลยมะเขือเทศล้วนๆครับ
ทุกคนในนี้ต่างก็สงสัยรสชาติเลยค่ะ ก็อยากให้คุณพบนะคะ ช่วยรีวิวหน่อย
ได้ครับได้ครับ
มีกลัวปากไหมครับ
แน่นอนค่ะ
โอ้ยแบบนี้แกะยาก
คุณโยนะคะได้เป็นกลูต้าร
ส
ใช่ค่ะ เป็นคนเดียวในกลุ่มที่ได้เลยนะ
แปลกๆเริ่มแปลกแล้วไม่เคยกินเหมือนกัน
ใช่รสพีชก็มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งค่ะ
เอามีด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ กินให้หมด
เป็นไงฮะมันก็แค่มะเขือนะหรือว่าไง มีอะไรเงียบ
เฮ้ยมันมีเสาวรสมีสตรอเบอรี่ผสมด้วยเฮ้ยโอเคอยู่
กล่องใช่ไหม
ดีกว่าแบรนด์เมื่อกี้ครับ
ดีครับดีครับ
เอ้ย
อร่อยนะ
Okay.
ใครที่ชอบพีชเนี่ย
จะอร่อยไหม อันนี้รายการเรื่องบอกนะ
อย่าลืมกลัวนะคะ
อร่อย
อย่าเพิ่งกลืนอย่าเพิ่งกลืน
เป็นไงบ้างฮะ หน้าตาเอาเหลือ
เอ้ยเอ้ย
อย่าเล่าทางนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น
กลืนกลืน โอเคโอเค
มันคือปกติผมชอบกินน้ำมะเขือเทศนะแต่ว่าอันนี้มันจะหนืดไปหน่อยอ่ะ
ก็ 100% นะ
เชิญเปิดกล่อง
โอ้
เดี๋ยว
โอ้โห
ยังมีแถมบรอกโคลี
คุณเลือกเองนะครับ
เมื่อกี้กูก็กินไปแล้วนะ
สำหรับพรข้อนี้นะครับที่เห็นก็คือจะแต่งออกเป็นผักแล้วก็ลูกอมนะครับก็พูดถึงลูกอมก่อนก็คือถ้าเนื่องด้วยเทศกาลแห่งความรักหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักเนี่ยก็จะมีทั้ง heartbeat แล้วก็เป็นช็อกโกแลตที่เป็นตัวแทนของความรักนะครับแล้วก็มีผักบรอกโคลีแล้วก็มะเขือเทศก็จะเป็นตัวแทนของเรื่องการบำรุงหัวใจก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนในทีมเนี่ยนะครับมีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงทั้งความรู้สึกและทั้งสุขภาพ เราเห็นว่าวันนี้น่าจะเจอมรสุมชีวิตอะไรมาหลายอย่างเราก็เลยมีตัวช่วยดีๆให้นะครับ แล้วก็ให้คุณน่ะกินกับบรอกโคลีสักชิ้นหนึ่ง
ปกติกินผักทุกอย่างนะคะยกเว้นบรอกโคลี
แต่ก่อนชิมกันไม่ได้อยากลองแบบขั้วหนึ่งได้ไหม
ไม่
ไม่ นะครับแล้วจิ้มไปแล้วจิ้มไปเชิญรับพรสดๆเลยครับ โอ้ย อืม อืมก็อยากให้คุณกินช็อกโกแลตหนึ่งคำสลับกับบรอกโคลี
ใช่
กับช็อกโกแลตคำหนึ่งนะครับ กับบรอกโคลี มันออกดอกเพิ่มนะเมื่อกี้ คุณเฟิร์สนะครับ ได้เป็นลูกอม Heartbeat นะฮะเราให้คุณกินแค่2 เม็ดเท่านั้น
อ๋อดี
แกะออกมาเลยครับแกะออกมาเลย
ดีครับดีดีดี
แกะออกมาเลย คุณ
2 เม็ดนะ
กินเลยครับเม็ดแรก กินแล้วแบบกัดกัดให้แตกแบบอร่อยเคี้ยวเคี้ยว
โอ้
เคี้ยวอร่อยอร่อย เป็นไงรสชาติเป็นไง
ฟันแตก
แล้วก็ให้คุณตัดด้วยบรอกโคลีอร่อยอร่อยนะฮะ
ตัดเลี่ยนครับตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนนะฮะตื่นเต้นนะฮะหกให้คนอื่นกินต่อด้วยนะครับ
ใช่ว่าเขาเรียกว่าแบ่งปันความ
แบ่งปันนะฮะลุ้นมากตอนนี้ว่ามันจะช่วยอะไรขนาดไหน กินให้หมดก่อนนะฮะ อุ้ยสปิริตจัด เป็นไงบ้างฮะ เอ้ย เปรี้ยวหรือหวานฮะรีวิวหน่อยฮะ
ผมว่า
กับชีวิตคุณตอนนี้
ผมปรีอะ
งับไปเลยครับ เป็นไงครับเข้ากับรสชาติของ Heartbeat ไหมฮะ
อืม
อร่อย แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งล้างปากนะฮะ อันนี้ไม่ต้องเคี้ยวแล้ว ธรรมดามากเก๋ธรรมดามาก ดูจากสีหน้าคืออร่อยนะฮะ
โอเคครับทุกคนเชิญเปิดกล่องได้ครับ
อุ้ยอร่อยเลยอันเนี้ยทีเด็ด
เชียบ
โหกลิ่นแม่งมาเลยอะ
สำหรับในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภนะครับ ซึ่งของเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ทองหยอดนะครับ เป็นขนมมงคลของไทยเนาะแบบใช้ในงานมงคลต่างๆ มีความหมายว่าแบบมีเงินมีทองใช้เกี่ยวกับทอง แล้วก็ ลาภทอด มีลาภไงโชคลาภใช่ไหมลาภกับลาภ ก็เชิญกินจะได้มีลาภนะฮะ
ลาภปากเลย
และสองอย่างสุดท้ายก็คือไอติมทุเรียนหมอนทองกับฟักทอง เพื่อกินไปเพื่อจะได้มีเงินมีทองใช้นะครับผม
จริงเหรอ ฟัก
ฟักทองฟักทองครับผม ของคุณแนนนะครับก็จะเป็นขนมทองหยอด อันนี้เบเบเหมาะกับผู้หญิงสายหวานนะครับผม อ่ะเชิญรับประทานได้ครับ
ต้องกินเยอะเท่าไหร่คะ
สัก5 ลูกก็ได้5 ลูก หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบขออภัยด้วยครับที่มันละลายพอดีมันอยู่ข้างนอกนานเกินไปนะฮะ
สุดยอดฮะ
เชิญชิมเลยดีกว่าโอเค
ฝากเปลือกนะฮะเดี๋ยวเลย
ได้ครับได้ครับ เนื่องจากชิ้นใหญ่เราจะให้คุณกินสัก2 ใน 3ก็พอ
ปานคิวเลยใช่ไหม
ผมปานีคุณแล้วมันยังมีเหลืออย่างอื่นให้คุณกินอีกไง เชิญเลยครับผมเชิญรับประทาน ร้อนนะร้อน เป่าดีๆนะเดี๋ยวพองลิ้นพอง
ห้าห้านะ
โอเค เป็นไงครับเจี๊ยบไหม
เจี๊ยบอร่อย
อร่อยด้วย เป็นไงครับ ดีไหมหรือยังไง
เอาจริงก็คือถ้าแบบคนกินทุเรียนอยู่แล้วก็
กินได้
กินไม่ได้
เอา
enjoy ครับ
enjoy ครับผม
มันจะไหวเหรอเนี่ย
เฮ้ยมะเขือเป็น
อ่ะครึ่งหนึ่งก็ได้ครับผมลดให้อ่ะ
มันก็
ดี ไม่ดี ไม่ดีเลย
อร่อยไหมผมไม่เคยกินเลย ร้อนโอเคร้อน นึกว่าอร่อยนะครับเปล่าร้อนร้อนเนี่ยมันแบบได้ประโยชน์นะ มีเบต้าแคโรทีน
ไม่ work อ่ะ
นี่ผมบอกกูกินทีนดีกว่า
ไม่ work เลยนะวะเนี่ย
อ่ะอีกคำเดียวอีกคำเดียวอีกคำเดียว
คำแบบ หมับหมับใหญ่ๆ
รักเพื่อนในจีเน็กเท่าไหร่ก็คำเท่านั้นนะ
แย่ของคุณที่
โอเคครับสำหรับตอนข้อต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเปิดกล่องกันนะครับ ผมก็มีอย่างหนึ่งให้ทำก่อนคือ ให้ลองสลับกล่องกันครับ
ให้สลับด้วย
เลือกเองนะฮะ
ได้ครับอยากได้กล่องไหนชีวิตของท่านเลยครับกำหนดเองครับเชิญเลยครับ
เอาอ่ะ
อยากได้กล่องไหนฮะ
แลกกันแลก
เลือกเลยครับ
คุณจะแลกไหมพบหรือ
ผมคิดว่าการไม่ทำอะไรคือการตัดสินใจที่ดี
โอเค
ผมว่ามันแปลก
โอเค
โอเคครับถ้าได้กล่องที่ต้องการแล้วก็เปิดกล่องได้เลยครับ
โอ้ยทีเด็ดเลย ชีวิตรสทับทิมธรรมดา
สำหรับตอนข้อที่ 6 นะครับ ปีใหม่ก็ต้องเริ่มกับซีวิตใหม่นะครับ อันนี้ก็คือซีวิตหลากหลายรสชาตินะครับ แล้วก็เป็นซีวิตที่พวกคุณเลือกแล้วนะครับ
โอเคครับ
ครับก็ enjoy กับซีวิตครับผมมาถึงคนแรกนะครับ คุณโยครับรู้สึกยังไงครับผม
ยังไม่ได้กินเลยผมรู้สึกอะไรครับคุณ ให้ผมกินก่อนดิ
โอเคครับ กินได้เลยครับผม เป็นกล่องที่คุณสลับกับใครนะ
สลับกับคุณบิ๊กค่ะ
อ๋อมั่นใจไหมครับ
ตอนแรกอะที่สลับเพราะว่าแบบคุณบิ๊กเขาเป็นคนคิดไง
อ๋อ
มันน่าจะมีอะไรไหม
มันต้องมีอะไรใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็คิดว่า อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น
โอเคครับงั้นเชิญเลยครับ อันนี้คุณสลับกับใครครับผม
ผมสลับคุณแนนครับ
อ๋อ
แล้วผมคิดว่าน่าจะเข้าทางผมนะ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้กินก็ไม่เข้าเลย
ครับคนต่อไปนะคุณโพสครับ เป็นชีวิตที่คุณไม่เลือกเปลี่ยนกล่องกับเพื่อนด้วยนะฮะ
ผมมั่นใจ
มั่นใจมากนะ
ฟ้าลิขิต
ฟ้าลิขิตนะฮะ
ฟ้ามีตา
โอเคครับเชิญเลยครับ
อร่อยแพงร้อยร้อยก็อร่อยผมบอกเลย
ทำไมคุณทำหน้า
เอ๊ะทำไมคุณทำหน้าแปลกๆครับคุณโย
ไม่ใช่ชีวิตแล้วไม่เอาอ่ะ
อร่อยไหมครับเป็นไงครับ
หรือจะเป็นซีวีเคโดนทำร้าย
โอ้ คือมันคือน้ำขิงครับน้ำขิงผสมมะนาว
ใช่เหรอครับเนี่ยไม่ใช่ซีวิตเหรอครับเนี่ย
ลองชิมไหม
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อร่อย
One shot one shot
น้ำแดงเฮลูบอย
ทำไมทำได้ครับ
ทำไมคุณแนนทำหน้างั้นครับ
กำลังคิดอยู่ว่ามันคืออะไรอะไรวะ
ลองเดาลองเดา
เป็นไงบ้างครับ
มะขามเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาละครับ
เป็นไง
เป็นไงครับ
ทับทิมเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าโทนคล้ายเดิมเลย
คล้ายเดิม
แค่กลิ่นมันแรงกลิ่นมันแรงขึ้น
มันซ่าซ่าด้วยอ่ะใส่อะไรไปวะ
ปากมันชาติมันเสีย
ไม่มันคือน้ำลำไยแบบน้ำ
อ๋อ
แบบน้ำลำไยซ่าๆน้ำอัดลม จริงๆมันคือเลดี้บูธ
หมออายุเมื่อไหร่วะ หมออายุเมื่อไหร่วะ
ไม่ต่างกับ
อ๋อ
ไม่หมายถึง Lady Boost อะหมดอายุแล้วมาใส่ขวดนี้
เออใช่ไหม
อร่อยไหมครับเป็นไงครับ
คือสำหรับผมผมกินได้เพราะผมชงเอง
เดี๋ยว
What? เฮ้ย จริงวะเนี่ย
ก็ คัดเถอะให้คนอื่นตอบ
เออ
ก็หวังว่าพรนี้จะเป็นพรที่ปิดปีไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ อยากให้เพื่อนๆเชิญเปิดกล่องครับ
แปลกๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนกันหมดเลยนี่
เหมือนกันหมดเลยอ่ะ
สิ่งที่มันจะแตกต่างต่อไปนี้ คือเราอ่ะ ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย รู้สึกเครียด เราเลยอยากให้คุณได้เลือกสิ่งที่กินคู่กับสิ่งที่ไม่เครียดนี้
โอเค
โดยมีตัวเลขอยู่4เลข
โอ้โห
ใครอยากจะเลือกก่อน อ่ะคุณแนวแล้วกัน1 2 3 4 1และคุณจะได้กินขวดเป็นไงวะ <laughs> คู่กับอันนี้ครับ
โอ้ย
ชาอูหลง ผมขอคนสุดท้ายเลยครับ
2 3 4
ครับ
โอเค
เชื่อว่าฟ้ามีตาครับ คนอย่างดีๆอย่างผม
สองนะ แล้วก็สาม
เฮ้ย
แล้วก็คุณพบชาหมักเฮ้ย คุณหนีไม่พ้น โอ้ คุณหนีไม่พ้น
มึงใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
กูหรือเปล่าเนี่ย
ก็เนี่ยก็1 2 3 4
หวยล็อกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ล็อก
คุณบิ๊กมี1กับ2ผมมี3กับ4คุณเฟิร์สเลือก3
ก็คุณกัน
นี่
มันใช่เหรอวะ
ใช่ครับผมไม่ได้ล็อกผมสาบานได้
ด้วยเกียรติของลูกเสือสำรองเลย
ด้วยเกียรติของรอปี3
มันก็แล้วแต่ฟ้ากำหนดกูแล้วล่ะ
เป็นพรที่ไม่อยากให้คุณรู้สึกซีเรียสก็เลยอยากให้คุณกินซีเรียล
Don't be serious
ก็จับคู่ในสิ่งที่คุณกินเนี่ยคือคุณควรเลือกเองนะครับผมไม่ได้เลือก
ชีวิตคุณคุณกำหนด
ใช่แล้วครับก็หวังว่าให้คุณ make a wish แล้วก็มีความสุขกับปีใหม่กับเมนูโปรดจานนี้ คุณกันนะครับได้ซีเรียลกับทันซันซูนะครับคือ
เป็นเครื่องดื่ม ผสม เป็นเครื่องดื่มโซดาผสมรสโซจูบอมแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ครับผม
งั้นขอให้มีความสุขกับพรข้อนี้ที่คุณเลือกครับ
รับพรีเซนเตอร์คู่กับพี่มาร์คนะคะ
อยากให้มีความสุขกับพรข้อนี้นะครับ
ครับผม
หวังว่าคุณจะไม่ซีเรียสกับอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต
อันนี้ ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
อันนี้ไม่เคย
อันนี้เริ่มซีเรียสแล้ว ต้องถามก่อนว่าชาอูหลงเนี่ยคุณเคยกินไหม
แน่นอนเคย
โอ้ยอย่างเงี้ยสบายคุณแนนแล้วเนี่ย
ลองกินแบบนี้เลย
enjoy กับพรข้อนี้ครับซีเรียลกับชาอูหลง คุณพบนะครับได้ซีเรียลกับ <laughs> มะเขือดอยคำอีกแล้ว
ต้องเข้านะครับผมบอกเลยต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าคุณเลยเต็ม
ใช่ต้องเข้าผมเต็มๆ
เข้าห้องน้ำเลย
ๆครับคุณ
ครับ
เชิญ
enjoy นะ
enjoy กับพรนะครับสามคำนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ
มาก็มา
มาก็มาเถอะ มาก็มาเถอะ นะฮะคำแรกครับ ไปต่อได้นะครับ mix and match ของคู่นี้
ทำไมหน้า
ดูประอืดประอม enjoy เลยครับ เอ้ยยังไงสามคำนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนเดิมครับ ยังไงฮะคำแรก กินได้ไหมฮะ
ได้นะได้นะ
ไม่แย่เว้ยกลายเป็นว่าไม่แย่เฉย
กลับไปท้องเสีย
ซีเรียลอร่อย
ซีเรียลซีเรียลอร่อยนะ
ได้
คุณพงษ์ก็บอกซีเรียลอร่อย ตอนนี้คุณแนนครับ อะไรนะฮะ
เหมือนกินน้ำเปล่ากับ
เหมือนกินน้ำเปล่า
แต่มันจะมีกลิ่นชาไหม
ใช่มี
แล้วมันขมไหม
ไม่ขมเลย มันมีกลิ่นของโซจูไงและกลิ่นเหล้าที่คู่กับซีเรียล เหมือนคุณเมาแฮงก์ในตอนเช้า
แล้วก็ตื่นมากิน
เป็นการแฮงแบบหลอก
จำลองนะชีวิตหลังจาก
การแฮง
พอโดนรดน้ำเนี่ยจะอีหน่อยแต่พอเกี้ยนกัดอ่ะก็อร่อยนะ
กลายเป็นว่าต้องเข้าจริงๆนะ
ไม่แต่เข้าไม่เข้า ไม่เข้ากันอ่ะไม่เข้าแน่นอน แต่ดอยคำอ่ะต้องเข้าผมแล้วตอนเนี้ย
ว่าโดนมาทั้งวัน
โดนมาทั้งวันแล้วเนี่ย
ทั้งมะเขือสดทั้งมะเขือของบริษัทเขา ถือว่ากินได้แต่ไม่กินดีกว่า
ใช่ครับ
ดูอร่อยนะดูอร่อยนะ
ดู enjoy อ่ะ
ถือว่า โอเคอยู่สำหรับพรข้อนี้
อีกคำ
สำริดอยู่ หมับก็ให้ โอ้ใช้ได้เลยฮะ
เต็มปากเต็มคำมาก
เต็มปากเต็มคำ <laughs> อร่อยเฉย ไม่รู้สึกแย่โอ้โหเคี้ยวกรุบกรับด้วย แสดงว่า enjoy กันทุกคน โอ้โหกินเต็มปากเต็มคำมาก
ของแท้
สุดยอดครับแสดงว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อันนี้นะคะนี่ไม่ใช่วิธีการกินเกรนเนียนที่ถูกต้อง
มีฮะมี เป็นอะไรฮะ
ที่ดีที่สุดก็คือ
นมโอ๊ต
โอ๊ตไฟค่ะ ชีวิตคุณจะดีขึ้น 100% ถ้าคุณกินให้ถูกต้อง
ต้องเข้าด้วยไหมครับอันนี้
ถ้าปอนต้องเข้านะคะนี่คือการกินที่ถูกต้อง
ลองชิมแล้วกับโอ๊ตมิ้ว
เมื่อกี้ได้กลิ่นกินเลยอะ
อันนี้คือตื่นแล้วตื่นเต็มที่ แล้วสรุปซีเรียลรสชาตินี้ผ่านไหมฮะ
อันนี้อร่อยมากเลย
แบบปกติ
อันนี้อร่อยมาก
ยี่ห้ออะไรครับ
เกนเน่ป่ะ
เกนเน่เอาเกนเน่มาที่มาโชว์ว่าเราเป็น FC เขาขนาดไหน นี่คือเกนเน่ที่อร่อยที่สุดและหาซื้อยากที่สุด ยากมากไม่ใช่ทุกเซเว่นจะ เข้าได้นะคะ
นี่ขนาดยังไม่เข้ายังพูดได้ขนาดนี้
โอเค
นี่ครับของขวัญชิ้นแรกนะครับก็คือโยจับได้ของแนน ให้แนนมอบเลย
โอเคครับแกะเลยนะ
แกะเลยแกะเลย
อันนี้ใครมัดเนี่ย
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
ขนมน้องแมวนะฮะ
ให้โยกินโชว์
เลยครับ
ให้น้องแมวที่บ้านดีกว่า วันนี้กินมาเยอะแล้ว ขอบคุณครับ
แนนจับได้ของพบนะครับให้พบมอบของขวัญให้แนนเลย
Merry Christmas มีเหตุผลนิดนึงแกก่อนเอาออกมาก่อน
อุ้ยบอกแล้วเซนนี่เข้าได้
เข้าได้นะครับเจนนี่แล้วก็อันเนี้ยตั้งใจซื้อมากๆเพราะว่าพบอ่ะ รู้สึกว่าเวลาเราคิดอะไรออกใช่ไหมเหมือนสมองคนเราคิดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแต่ว่าไม่ได้สร้างมาเพื่อจดจำก็เลยแบบว่าอยากให้พกติดตัวตลอดเอาไว้ใช้ประโยชน์
ใช้วาดรูปได้ไหมคะ
ได้ครับและแนนชอบวาดรูปด้วย
เยี่ยมเลยนะคุณโอ๊คนะครับจัดได้ของเฟิร์สนะครับ
กล่องใหญ่มากเลยครับโอ้ขอบคุณมากครับพี่เฟิร์ส
ใหญ่เลย
พี่เฟิร์สนะครับ
อยากรู้นะว่าเป็นอะไร
แกะแล้ว
แกะไปแล้วเจอกล่องอีกก็ไม่เอา
แกะมาแกะ
เฮ้ยได้อยู่ โอ้โห เจ๋วเจ๋วเกี่ยวล้อเกี่ยวล้อเอาทอดไข่ เป็นรอย
ไม่มีอะไรเลย
ก็ไปเป็นอย่างนี้
ให้เพื่อนไว้ทอดไข่กิน
กินกับล้อไงเอาไว้ทำคอนเทนต์ต่อเยี่ยมมากครับขอบคุณมากครับ
ยอด
ได้ครับได้
คุณเฟิร์สจับได้ของคุณบิ๊กนะครับ
ยอดสุดยอดเลยฮะ
ยอดยอด
คุณบิ๊กเชิญมอบของขวัญครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับแกะ
แกะเลย
เฮียของแท้ว่ะ
ของแท้
แม่งทีเด็ดแน่เลยเนี่ย ใครแม่งมา
ทำไมคุณดูลุ้นอ่ะ คุณเห็นยังครับว่ามันคืออะไร
เฮีย
แล้วก็ ผมมี เงื่อนไข ผมมีเงื่อนไขในการให้คุณเนี่ยเลือกสัก5 เม็ด แล้วก็อยากให้คุณนะดูตามว่าคุณจะได้อะไรเนาะคุณลองหยิบมาทางเม็ดนึงก่อน
test ระบบหน่อยฮะ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง อันนี้เม็ดสีอะไรอ่ะ
เสียมตาล
คุณลองดูดิสีน้ำตาลมีรสอะไรบ้าง
สีน้ำตาลแล้วไม่มีเสียมตาล
นี่ไงอันนี้เปล่า
liver onion
ไม่ตับก็อาจจะเป็นคาปูชิโน่คุณลองชิมดิ มี
คาปูชิโน่
เม็ดแรกรอดชิมก่อนลองชิมก่อน สติง
สติง
เหล็กใน
ไม่ใช่สติงสติง
สติง ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นนะ
ก็ไม่รู้
กลิ่นเป็นไงไม่มีกลิ่น
แต่คุณเป็นไงต้องเช็คนะ
น่าเป็นเครียดนะครับ
อ้วกแน่เลย
อ้วกไหม
ไม่ใช่น่าจะพีช
เอ้ย ทำไมคนมันดวงดีจังวะ
เหมือนจะอ้วกไหม
เอ้ยหอมอยู่น่าจะเค้ก
เอ้ย ทำไมโชคมันดีอะ
หอมหอม
ไม่มีกลิ่นหรอก
ไม่มีกลิ่นครับคุณต้องเคี้ยว
แจ็คพอตแจ็คพอตเลยวันนี้
มีแผลเป็นในปากอะไรหรือเปล่าฮะ
เป็นไรอันนี้ถามก่อนว่ามันเหมือนผ้าพันแผลจริงไหม
เออเหมือน กินไอเนี่ยพวกเทปพันแผลโอเคครับผมมากครับ
เอาไปกินต่อนะฮะ
คุณบิ๊กนะครับจับได้ของคุณกันครับเชิญมอบของ
ไม่ยากค่ะ กระดาษปากกา แล้วก็สำหรับปีใหม่นี้ อาร์เซนอล
ต้องเข้าแล้วนะฮะ
มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ
เมื่อวานแพ้ไป0-1โคลาเซนอน โอเคครับขอบคุณครับ
คุณการจับได้ของโยนะครับเชิญโยมอบของขวัญให้
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นึกไม่ออกจะซื้ออะไรก็ถุงเท้าครับผม เอาไปเลยครับผม สีสวยๆผมเลือกมาให้ แบบ คือแบบ ผู้หญิงจับได้นะ
ผู้ชนะเนี่ยโอกาสผู้ชายได้แน่ๆผมว่า
ถ้าผู้ชายใช่ถ้าผู้ชายได้จะฮากว่านี้แต่ถ้าผู้หญิงได้มันก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
ถือว่าใช้ประโยชน์ได้นะเวลาแบบไปเที่ยวที่หนาวๆก็เนี่ยพกถุงเท้าไป
หนาวใช่ไหม
เอามาครอบหัว กันหนาวใส่เท้ากันหนาว โอเคครับ
ก็สำหรับช่วงคริสต์มาสและปีใหม่นี้นะครับ พวกเรา GlassesNaGirl ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ
Merry Christmas and Happy New Year.